สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ก็มาดูค่ะการคั้นส้มผักค่ะ วันนี้กุมพันธ์คั้นส้มต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ นำผักกุยช่าย ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ มาดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เราจะ คั้นส้ม ต้นหอมกันค่ะ ล้างหอมเรียบร้อยนะคะเราก็ใส่ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ สามช้อนโต๊ะเลยค่ะนี่ค่ะ ลงมือคั้นเลยค่ะ ต้นหอมงามงามพี่น้องต้นหอมน้องสาวคุมพันปลูกปลูก ปลูกแล้วก็เพิ่งได้ตัดเป็น ชุดแรกเลยค่ะ สวยงามค่ะ ผัก น้องสาวคุมพันแล้วก็ผักป้าดอกล่าม ใส่กุยช่ายนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ คั้นส้มต้นหอมกินกับแจ่วกับเมียงพี่น้อง แซ่บด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กะที่แสบตาน้ำได้ค่ะพี่น้อง ต้นหอมจะฉุน แสบตาจากหน่อย อันไปเลยค่ะ โอ้แต่แสบพี่น้อง อืม คั่นเอาน้ำเขียวออกน้ำชิวออกด้วยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันจ้า แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง โอ้โห พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้ำเขียวออกเยอะแล้ว เดี๋ยวเราปั้นออก ปั้นน้ำออก ไม่ต้องล้างนะคะ ปั้นออก ปั้นออกแล้วก็ปรุงรสค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูค่ะ ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะ น้ำแช่ข้าวเหนียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งลิตรค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ เกลือไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าการคั้นต้นหอมอ่ะ เราจะไม่ล้าง เพราะฉะนั้นความเค็มยังอยู่ใน ผักอยู่ค่ะ เราจึงไม่ล้างนะคะ เพราะฉะนั้นเกลือไม่ต้องใส่ เกลือพอแล้วค่ะ ต้องจะตกค้างอยู่ในช่วงที่เราคั้นค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ การคั้นส้มผัก การคั้นส้มต้นหอมค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เซฟๆนำกันด้วยค่ะพี่น้อง สามารถที่จะทานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ พบกับครูพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ การคั้นส้มต้นหอมค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำครูคำพันธ์ทำให้ดูแล้วนะคะ ช่วงการคั้นก็จะใส่เกลือสามช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คั้นเป็นเวลานานประมาณสามนาทีนะ สามถึงสี่นาที ให้น้ำเขียวๆ น้ำ น้ำคิวออกค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บีบน้ำออก เรามาปรุงรสนะคะ โดยใส่น้ำแช่ข้าว หรือน้ำซาวเข่าก็ได้ด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ชูรสหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ ใส่น้ำแช่ข้าวหนึ่งลิตร เกลือไม่ต้องใส่แล้วค่ะ เพราะว่าความเค็มยังหลงเหลืออยู่ ในช่วงที่เราใส่การคั้นนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ พบกับครูพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ